สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เข้าครัวคือเก่าเนาะ แกงหน่อไม้กินเที่ยง เมนูแกงหน่อไม้ หน่อไม้เฮาก็มีน้ำข้าวเบือ หมากบวบลอยที่เฮาเก็บมานะพี่น้อง ผักกะแยง หมากพริก หมากพริกนี่กะตำโคโลเคเลเนาะพี่น้อง แล้วกะเห็ด เห็ดที่เฮาหาได้ แล้วกะจุดจี่นำพี่น้อง จุดจี่น้อยหนึ่งเนาะ แล้วกะหน่อไม้ต้มจืดเนาะพี่น้อง เสียงกะสิดังแน่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลง พี่น้องเอ้ย เขายังกินปีใหม่อยู่ เขายังบ่ทันเซากินปีใหม่ บางเฮือนหรอก นี่พี่น้อง ค้างหม้อเลย ไฟเฮา หน่อไม้เฮาต้มจืดแล้วเนาะ แกงหน่อไม้กินสวยดอกพี่น้อง บ่แม่นกินเที่ยง ประมาณบ่าย 2 พู้นแหละจั่งสิได้กิน หน่อไม้ไปหากับปีใหม่สาวจ่อยเนาะพี่น้อง แซ่บๆ เฮือนสาวจ่อยได้กินนะ เฮือนข่อยก็กำลังสิแกง นี่พี่น้อง เฮาใส่น้ำยานางลงไปเลย คือเก่าคือเดิมเฮาเนี่ยพี่น้อง กล้องตกพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เกือบแตก มันเป็นหยังมันคือตก เป็นหยังมันคือเป็นแนวนี้ โทรศัพท์แฮงบ่มีฟิล์มซ้ำ โอ้ เพลงกะดังอะดิ กล้องตกพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ตกหั้นแหละ มันต้องบ่อยู่ ขาตั้งกล้องคือหาอันนี้เฮ้ย เอานี่ลงเด้อพี่น้อง พริก พริกตำโคโลเคเลเลย เสียงเพลงดังดัง ซื้อกระซ้อนใหม่เนาะพี่น้อง เอาปลาแดกลงเลย เอาตอนมันแหน่ ເຮົາຍັງກິນປີໃໝ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບ້ານ ມັນໂດດສຽງດັງ.
ຍັງຄືກິນນະ ແລະ ຂໍກຳລັງແກງ ອີນ້ອຍມັນສະ. ບໍ່ເຜົາ ບໍ່ເຜົາ ກິນເດີ.
ໃສ່ປາແດກໄດ້ເຕີບ. ກໍໃສ່ແປ້ງນົວເດີພີ່ນ້ອງ.
ເຜັດໂພດນະຈ້າ ມັກຄືຊິຊອບ.
ປຸງແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເຄີຍເບິ່ງກະຮູ້ຢູ່ດອກເນາະ. ໃສ່ເຂົ້າເບືອຫຼາຍໆ ມັນຕົວໆ ເອົາເຫັດລົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຫັດນີ້ເອົາລົງພ້ອມກັນເລີຍ ຕຳທຳໄມ ນີ້ ລືມບອກພີ່ນ້ອງວ່າ ເຮົາໄດ້ເຫັດເຜາະນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ <laughs> ເຫັດເຜາະເຮົາ ສີ່ຫ້າດອກ ເຫັດເຜາະກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຊຸດນີ້ໄປຫາເຫັດບໍ່ໝານ ເຂົາເຈົ້າໄປເອົາກ່ອນໝົດເລີຍເນາະ ມັນທັນໄດ້ອອກ. ແຕ່ວ່າພໍໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໝາກລອຍເຮົາ ໝາກລອຍກັບໝາກບວບ ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ໝາກບວບອ່ອນໆ ໝາກລອຍອ່ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາແຊບ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ ມັນອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ເຫັນ. ນີ້ມັນຟົດລະ ເຮົາຊິເອົາໝາກລອຍລົງ ໝາກບວບລົງ. ເຜັດຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກແປັບໜຶ່ງ ໃຫ້ໝາກບວບສຸກກ່ອນ ດຽວຈະເອົາຜັກກະແຍງລົງ ເຄັມເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ພໍແລ້ວເນາະ ຜັກກະແຍງລົງເລີຍ ຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືເກົ່າຄືເດີມ ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາ. ໂອ້ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດ. ເສຍດາຍແຕ່ສຽງເພງດັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງ. ຊິ ແຊບແຮງ. ກະຊິເຜົາຜັກອັນນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ໝາກອັນນີ້ ຜັກໄສ້ເນາະ ໝາກໄສ້ ກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ. ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເພາະວ່າກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ມັນແຊບອີ່ຫຼີ. ໂອ້ ເຜົາຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເຜົາໃຫ້ມັນຍຸບ. ທີ່ຈິງກິນສົດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນດິບໆຫັ້ນນະ ກະແຊບຄືກັນ ກິນດິບໆ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເດີ ສຽງດັງ ເພງເຂົາເຈົ້າ. ຕັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ ເປັນຕາໜ້າກິນ. ມີເຄື່ອງຄົບເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີ ໄປ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ສາຍປ່ານ
ເຂົ້າເດີ
ຖ່າຍນະ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍາມເພນຄືເກົ່າ. ສະ ທູແດ່ລູກ ທູ ສະບາຍດີປ້າລູກນະ ທູງາມໆ.
ແນມໄປກ້ອງກ່ອນ.
ສຽງເພງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງດັງແຮງເນາະ ອາດຊິຖ່າຍບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານຕິດລິຂະສິດ ເພາະວ່າມີແຕ່ເພງໄທ ຕິດແນ່ນອນໂລດ. ນີ້ໆ ສຽງດັງຂະໜາດນີ້.
ມາເດີ ມາເດີ
ໄປ ສາຍປ່ານ ໃຫ້ສາຍປ່ານກິນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຖ່າຍຊ້ຳ
ຖ່າຍນິດດຽວ ມັນເພງດັງຫຼາຍ.
ກຳລັງມືໆ ຈັ່ງຊີ້ເດ້ ຈະມາເວົ້າກິນເລີຍ ຖ່າຍເລີຍ ແຕ່ຊິໄປຟັງເບິ່ງ ກໍເວລາເນາະ ເວລາ
ສາຍປ່ານ เออเอาถู
เว้าจะเวลาสบายดีก็เว้านำติ
ดีๆลูก
ดีนะ
สบาย
ดี
น่ะ
น่ะ เห็นบ่น้องโอนฮะ
สบายดีงามลูก สบายดี
ดี น่ะน้องโอน
สบาย
เว้าแน่ติ สบายดี
น่ะ น้องโอน
สบายดี
สายป่านแต่งตัวชุดงาม ของเพจนี่พี่น้อง ไปอันนั้น โอ้ย ติดแท็กซี่ แต่ว่าแท็กซี่มีพุงนี่ แท็กซี่อีนางว่าแนวนี้
แท็กซี่พุ่งชวด แท็กซี่พุ่งชวด
ไปหาแม่อูพี่น้อง แม่ของพ่อ ไปขอขมา
น้อยมา ไปตักมาใหม่ให้มึงอะ
นี่ เอ้า เอ้า ยิ้มหวานๆ
เอาไปเบิ่งที่มันลุงน้อยมาก
ไป ไป ไปใจลูก ฮะ ไปใจ ไปใจ เอ้า เอ้า
คนใดที่ผู้เมานี่ เมาคราวหนึ่งเลยกะ คันนอน นอนเลยกะ บ่จำได้เสื้อปิดหนึ่ง ลุกขึ้นมาเขามีแฮงแหละ เขากินต่ออะไรล่ะ ให้หมดกินอะไรสองคน ร่างปลายกินสองคน
โอ้ย
นอนดูว่าแน่เลย
โอ้ย
บ่พอ 30 นาที ตื่นขึ้นมาไปต่อ เออ ไปเมื่อ
บ่ได้มีไผมานะ บ่ทันได้มีไผมา
เอ้ย อีแม่อีหยังว่าไป
ปีนี้ เออ มื้อนี้ก็น่าสิเป็นมื้อ เออ มื้ออื่นน่าสิเป็นมื้อเฮ็ดงานของคนไทยเนาะ
คนไทยคนลาวเฮาเปิด
เฮ็ดเวียกเลยเนาะ
เปิด
เปิดได้แล้ว
บ้านเฮาก็เฮ็ดเวียกมื้ออื่น
เออ มื้ออื่น
เออ มื้ออื่นพอดีสิแวะเอาบัตรประชาชนแล้วก็ไปเลยเนาะ
เออ ได้คือกัน แวะไปเฮ็ดบัตรอันนั้นมื้อหั้นน่ะ เออ ไปแวะบัตรประชาชนก่อน ของมันต้องมีบัตรประชาชน
เนาะ
เออ
คันไปบ่มีบัตรประชาชนมันบ่ได้เฮ็ดให้
สำมะโนอันเด้ซะ
สำมะโน
สำมะโนก็ได้
ได้คือกัน แต่เฮาอยากมีสำมะโน เฮามันได้ตัวนี้ เฮาเอาตัวนี้ง่ายกว่า
เนาะ โอ้ ไปกอดไอ้นิวพู้นพี่น้อง ฮักไอ้นิวบ่ลูกหวา ฮัก กอด กอด กอด
แพงก่อน แพงก่อน
แพง กอดไอ้นิว หอม หอม โอ้ย <laughs> สาดแพง เออ แพงไอ้นิวพู้น ปาเถอะ ปา ชุดคือน้ำแท้วะ
เอาอย่าตี ฮะ ตีลูก บ่ตี
เอา
ชุดงามโซโฟนโอ้ย
เออ
เซ็กซี่ขนาด
พู้น
หอมอ้ายตีลูก หอมอ้ายตีลูก ไปสิเฮ็ดแนวนั้น
เอา
คาร่ำคำแค่
โอ้ย เพิ่นมีความสุขเพิ่นพี่น้อง โอ้ย
เจ้าสิบาปได้หั่นลูก สิบาป
ไผสิเฮ็ดอ้ายแนวนั้นดุ
โกโกวาได้นะ
เอา เอา เอา
เห็นบ่ เออ ใส่โกโกวา แม่บ่
โกโกวา
แม่นบ่ โอ้ อ้ายก็ใส่โกโกวา โกโกวาสายป่านไปใส่แหละโกโกวาเจ้า ฮะ
ว่าบ่ได้ใส่
ปุ้งผู้พี่น้อง เออ เอ๊ะ โอ้โห เฮ็ดจ้าพุงเพิ่น บ๊ายบายป้าลุงแน่ แกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บได้แซ่บดี
เอาบ๊ายบาย
หาถ่ายคลิปบ่ได้ เปิดเพลงหลาย ดังแฮงหลาย
อยู่เฮือนข้างกะ
บ๊ายบายป้าลุง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งสายป่านเด้อ ขอโชคดีปีใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก โชคดี
บ๊ายบาย
ปีใหม่เด้อ
บ๊ายบาย
ปีใหม่ลาว
บ๊ายบาย
ปีใหม่ลาวไว้ไทยเด้อเนาะ
ลาวไทยคือกัน